ต้องบอกว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับเป็นความบังเอิญครับที่ผมมีโอกาสได้ไปเจอคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของการลงทุนในอสังหานะครับซึ่งเป็นคลิปของทาง All Money ซึ่งคุณกันนะครับก็มาพูดเกี่ยวกับแนวคิดแนวทางในการตัดสินใจในการลงทุนในอสังหาปรากฏว่าผมฟังไปแล้วครับผมพบว่าหลักการบางข้อครับมันมีความเหมือนแล้วก็คล้ายกับหลักการการลงทุนของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วก็คุณปีเตอร์ลินช์อย่างมากแล้วก็เนื้อหาในวันนี้นะครับผมจะไม่ได้ทำการเปรียบเทียบว่าข้อดีข้อเสียของหุ้นหรือว่าอสังหานั้นเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าผมเองนั้นอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในอสังหาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลักการลงทุนในอสังหาที่เป็นแนวคิดเดียวกับการลงทุนในหุ้นซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเห็นภาพมากขึ้นครับว่าคำว่าการลงทุนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ไหนก็แล้วแต่มันจะมีหลักการบางข้อที่มีความคล้ายกันอย่างมากก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหานะครับคนสามารถลองเข้าไปฟังคลิปก่อนได้ครับแล้วก็ลองดูว่าเรานั้นได้แนวคิดอะไรบ้างแล้วก็มันมีหลักการข้อไหนบ้างครับที่เรามองแล้วว่ามันเหมือนกับหลักการลงทุนในหุ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ฝึกให้เรามองหาแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยตัวเองก่อนนะครับว่าแนวคิดคำว่าการลงทุนไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ไหนก็แล้วแต่มันจะมีหลักการบางข้อที่คล้ายกันเราดูว่าตัวเรานั้นได้แนวคิดอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลามากนะครับเดี๋ยวผมก็ขอหยิบแนวคิดบางอย่างมาสรุปให้ฟังในหัวข้อแรกกันนะครับก็คือเรื่องของหลักการลงทุนของอสังหาที่มีหลักการแล้วก็แนวคิดคล้ายกับการลงทุนในหุ้นผมหยิบมาได้ทั้งหมดสามข้อนะครับข้อแรกคือเราจะต้องเข้าใจสิ่งที่เรากำลังลงทุนอยู่จริงๆครับ ข้อนี้นะครับคุณคุณกันเล่านะครับว่าปกติเนี่ยคุณกันเป็นนักลงทุนอสังหานะครับซึ่งแนวทางในการลงทุนของคุณกันนะครับก็คือจะเป็นแนวทางที่มุ่งเน้นในทำเลที่ตัวเองเชี่ยวชาญที่สุดครับหรือว่า คุณกันเนี่ยจะเลือกดูอสังหาเฉพาะทำเลใดทำเลหนึ่งเพียงแค่ทำเลเดียวครับแล้วก็เขาจะลงทุนครับแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยลงทุนในการเข้าไปอาศัยอยู่ในละแวกนั้นนะครับเพื่อที่จะได้เห็นครับว่าละแวกนี้ครับอสังหามีปริมาณคนเท่าไหร่และเขาก็จะทำการลงมาดูครับไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นเขาจะมาดู traffic ครับว่าแถวเนี้ยอสังหาแถวเนี้ยกลุ่มเป้าหมายลูกค้าแล้วก็คนที่อาศัยอยู่แถวนี้เป็นใครบ้างรวมไปถึงคุณกันครับรู้ถึงขนาดที่ว่าแต่ละห้องของอสังหาในทำเลนี้เนี่ยมีราคาเท่าไหร่ราคาแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่พูดได้ว่าคุณกันนั้นมีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในทำเลนั้นเป็นอย่างดีนะครับซึ่งสิ่งนี้ มันจะตรงกับหลักการของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับที่ ถ้าใครจำได้นะครับสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เขาตัดสินใจลงทุนในบริษัท Amex นะครับหรือว่า American Express เนี่ยตอนช่วงหลังวิกฤตนะครับปรากฏว่าคุณวอร์เรนได้เดินไปดูที่ห้างครับแล้วก็เขาใช้เวลายืนอยู่หลังแคชเชียร์นะครับแล้วเขาพบว่าคนส่วนมากเนี่ยก็ยังคงใช้บัตรตัว American Express อยู่ถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตในช่วงซับไพรม์นะครับแต่ว่าคนก็ยังใช้บัตรเครดิตตัวนี้อยู่ทีนี้มาดูของเคสคุณปีเตอร์ลินกันบ้างครับอย่างของคุณปีเตอร์ลินนะครับจะมีตัวอย่างของบริษัท Harness นะครับหรือว่าบริษัทที่ ขายถุงน่องยี่ห้อเล็กนะครับสำหรับคุณปีเตอร์ลินนะครับรู้จักบริษัทฮาเนสครั้งแรกนะครับคือตอนที่เขาไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกับภรรยานะครับแล้วก็คุณภรรยาเนี่ยได้ทำการซื้อถุงน่องยี่ห้อเล็กมาครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาสังเกตเขาว่าเฮ้ยแคชเชียร์ข้างๆเนี่ยผู้หญิงคนอื่นๆก็ซื้อถุงน่องยี่ห้อนี้เช่นเดียวกันมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยบริษัทนี้น่าสนใจนะเขาก็ลองไปหาข้อมูลครับว่าบริษัทนี้เนี่ยมีจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือไม่ทีนี้มันก็ทำให้เขาเนี่ยเริ่มเข้าไปศึกษาแล้วเขาก็พบโอกาสในการลงทุน นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ เขาเห็นครับคุณปีเตอร์ลินเห็นผู้บริโภคเห็นภาพว่าธุรกิจนั้นจะขายสินค้าได้อย่างไรแล้วใครที่เป็นลูกค้าของเขานั่นเองทีนี้ผมขอลงมาที่ตัวอย่างของผมจริงๆบ้างนะครับซึ่งแนวคิดส่วนใหญ่ที่ผมหยิบมาพูดแล้วก็มีอิทธิพลต่อแนวคิดของผมในทุกวันนี้นะครับก็คือคงหนีไม่พ้นหนังสือที่ผมหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับบริษัทล่าสุดที่ผมเพิ่งเข้าไปลงทุนนะครับก็คือเป็นบริษัทโมชิ อันนี้ผมต้องบอกนะครับว่าผมมีบริษัทนี้แล้วซึ่งปกติแล้วผมอาจจะไม่ได้พูดบริษัทที่ผมมีนะครับแต่ว่าบริษัทนี้เนี่ยผมมีอยู่บางส่วนแล้วนะครับซึ่งทุกคนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับซึ่งที่มาของบริษัทโมชินะครับที่ผมเริ่มเข้าไปลงทุนนะครับ มันมีที่มาจากการที่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องไปห้างห้างหนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับเป็นอย่างต่ำแล้วปรากฏว่าเขามี store โมชิขึ้นมาใหม่ครับ มันเป็นทำเลที่ผมมีความจำเป็นจะต้องเดินผ่านเป็นประจำอยู่แล้วคือเมื่อก่อนครับผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรเพราะผมเองนะคิดว่าโมชิมันคือภาพของ gift shop ภาพของตุ๊กตาใช่ไหมครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับแต่ว่าบังเอิญครับที่เขาเปิด store ในตำแหน่งที่ผมเดินผ่านและผมสามารถเห็นได้ชัด จนผมแวะไปเห็นว่าเขามีเครื่องเขียนขายครับผมเป็นคนที่ชอบเครื่องเขียนมากนะครับถึงขนาดที่ผมทำช่องขึ้นมาอีกช่องนึงนะครับทุกคนสามารถแวะเข้าไปดูได้นะครับถ้าใครที่ชอบเครื่องเขียนเหมือนกันบังเอิญเห็นครับแล้วก็เลยแวะเข้าไปดูเป็นครั้งแรกนะครับสิ่งที่ผมเห็นอย่างแรกครับก็คือภาพนี้ครับสิ่งนี้คือไส้ดินสอครับแล้วผมก็ต้องบอกว่าผมมีไส้ดินสอหลากหลายยี่ห้อนะครับลองมาเกือบทุกยี่ห้อแล้ว และยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ยอดนิยมแต่ว่าสำหรับสโตโมชิไม่ได้ขายเครื่องเขียนเป็นหลักนะครับเพียงแต่ว่ามีเครื่องเขียนเป็นสัดส่วนที่น้อยนะครับแต่ว่าผมไปเห็นผลิตภัณฑ์กลุ่มอื่นๆนะครับอย่างเช่นเสื้อผ้ารองเท้าที่ผมพอจะทำความเข้าใจได้ผมมองเห็นภาพการตั้งราคาและพยายามเชื่อมโยงกับกลุ่มเป้าหมายครับว่ามันมีความสอดคล้องกันหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามมองหลักๆนะครับทีนี้สิ่งที่ผมเอะใจขึ้นมาครับก็คือเรื่องของราคาครับทุกคนสังเกตราคานะครับถ้าเทียบกับร้านที่ขายเครื่องเขียนในห้างเดียวกันเขาจะขายราคาที่ต่างกัน แต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าร้านที่ถูกกว่าจะดีกว่าเสมอไปนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเรียกได้ว่ามันเป็นการวิเคราะห์เชิงการตลาดที่ผมเองนะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมเองก็จบการตลาดการที่ตั้งราคาถูกกว่าหรือแพงกว่าเขามีเหตุผลของเขานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะหยิบกลั่นกรองมาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์เชิงการตลาดในการลงทุนในคลิปถัดไปนะซึ่งผมเริ่มมองว่าการตลาดนั้นสามารถนำมาใช้ในการวิเคราะห์การลงทุนได้เช่นเดียวกันเหตุผลง่ายๆเลยนะครับเป็นเพราะว่าการตลาดเป็นวิชาที่พยายามทำอย่างไรก็ได้ครับที่จะเพิ่มยอดขายของธุรกิจ ซึ่งคำว่ายอดขายของธุรกิจก็คือตัว top line หรือว่าตัวบรรทัดแรกของงบการเงิน ซึ่งก็คือรายได้นั่นเองครับเอาเป็นว่าพอผมเห็นราคาการตั้งราคาสินค้าที่เหมือนกันของบริษัทคู่แข่งนะครับทำให้ผมเห็นภาพลูกค้าครับหลังจากนั้นครับผมใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับในการสังเกตลูกค้านะครับเป็นระยะเวลาสองอาทิตย์ ในช่วงวันธรรมดาแล้วก็วันหยุดผมก็เลยตัดสินใจได้ครับว่าบริษัทนี้มีอะไรบางอย่างที่มีความสอดคล้องกันซึ่งเดี๋ยวผมขอสรุปนะครับว่าหลักการข้อที่หนึ่งคำว่าเราต้องเข้าใจสิ่งที่เรากำลังลงทุนจริงๆหมายความว่าถ้าวันนี้นะครับเราเป็นคนที่อยากจะลงทุนจริงจังนะครับผมไม่นับการเก็งกำไรนะครับแล้วก็การเก็งกำไรนั้นไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการประเมินนั้นจะมีความแตกต่างกัน สมมุติถ้าเราเป็นคนที่อยากที่จะวางเงินนะครับแล้วก็มองในการลงทุนระยะหนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นระยะยาวนะครับการที่เรามีความเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังลงทุนครับ สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้คือหนึ่งครับมันจะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการลงทุนมากขึ้นครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นธุรกิจที่เราเข้าไปลงทุนเราเห็นภาพลูกค้าเราเห็นคู่แข่งเราจะพอนึกภาพออกครับเพราะอย่างของผมเองเนี่ยผมจะค่อนข้างชอบเครื่องเขียนพอดีพอจะรู้ว่าแบรนด์ไหนสินค้าประเภทไหนในกลุ่มเครื่องเขียนที่ขายดีแล้วถ้าผมเห็นลูกค้าแล้วสินค้าที่เขาวางขายสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยผมก็จะมีภาพของผมในระดับหนึ่งรวมไปถึงของคุณกันครับคุณกันลงทุนในอสังหาในทำเลที่เขาเลือกดูเฉพาะทำเลนี้เท่านั้นนะครับเขาไม่ได้มีการย้ายไปดูทำเลอื่นเลยเพราะเขาอาจจะเลือกแล้วครับว่าทำเลนี้เป็นทำเลที่ดีที่สุดสิ่งที่เขาทำต่อมาคือเขาเพียงแค่ศึกษานั่งดูครับว่าลูกค้าคนในละแวกนี้เป็นใครนะครับวันนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับคำว่าเราต้องเข้าใจสิ่งที่เราลงทุนจริงๆทีนี้หลักการที่ใช้ร่วมกันได้ข้อที่สองนะครับก็คือคำว่า margin of safety ครับ คือในเรื่องนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าคุณกันได้มีการศึกษาเรื่องการลงทุนในหุ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าคุณกันพูดถึงเรื่องของราคาที่เขาจะเข้าไปลงทุนในอสังหานะครับคุณกันไม่ได้บอกว่าเขาเจออสังหาที่ดีแล้วเขาจะซื้อเลยนะครับแต่ว่าเขาอาจจะประเมินเรื่องของราคาด้วยครับและราคาที่เขาสนใจที่จะเข้าไปซื้อนะครับอย่างน้อยนะครับจะต้องมีส่วนลดจากราคาประเมินหรือราคามาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับหรือพูดง่ายๆนะครับก็คือต้องมีส่วนลดมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะครับคุณกันจะเลือกลงทุนในอสังหาที่เป็นราคาในระดับที่เขามั่นใจว่าเขาปลอดภัยครับซึ่งเหตุผลหลักๆที่คุณกันบอกนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะซื้อในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะ เขาให้ผลว่าวันนี้ครับมันจะมีส่วนเผื่อแห่งความปลอดภัยครับอย่างเช่นถ้าเราซื้ออสังหามาที่ราคาเต็มเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นช่วงโควิดครับมันจะมีบริษัทหรือว่าอสังหาหลายๆที่เนี่ยที่มีการประกาศขายในราคาที่ค่อนข้างถูกครับเนื่องจากว่าธุรกิจหยุดชะงักขาดสภาพคล่องจำเป็นต้องขายสินทรัพย์บางอย่างออกมาสมมุติถ้าเขาไปลงทุนในอสังหาราคาเต็มแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นทำให้เขาอาจจะมีความเสี่ยงครับในการที่จะซื้ออสังหาตัวนั้นมาในราคาที่แพงจนเกินไปหลักการข้อนี้เหมือนกับหุ้นเลยครับที่คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์มักจะพูดเสมอนะครับว่า ถ้าเขาเลือกจะลงทุนนะครับ อย่างน้อยบริษัทนั้นๆจะต้องมี margin of safety ที่ดี หมายความว่าระดับราคาครับลงมาในระดับที่ปลอดภัย ทีนี้คำว่าปลอดภัยเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่ามันปลอดภัย สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ มันคือคำว่ามูลค่าครับ ซึ่งมูลค่ามันแบ่งออกไปได้สองส่วนนะครับ ก็คือมูลค่าของธุรกิจในปัจจุบัน ก็คือมองวันนี้เลย คำนวณจากงบการเงินตัวเลขในปัจจุบันเลยว่ามูลค่ากิจการนั้นในปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่ แต่มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็คือคำว่ามูลค่าของกิจการในอนาคตที่มักจะนิยมใช้การ ดี ซี เอฟ หรือว่าคิดลดกระแสเงินสดให้มาอยู่ในรูปของปัจจุบัน ตรงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลงลึกมากนะครับ เรื่องการประเมินมูลค่า ผมจะขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ อย่างคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมหยิบเรื่องของทฤษฎีค็อกเทลของคุณปีเตอร์ลินมาพูดนะครับ ที่เขาจะเสนอว่า ถ้าคนส่วนมากกำลังสนใจหุ้นให้ระวังครับ แต่ถ้าใครส่วนมากที่กำลังขายอยู่ ให้เราเตรียมตัวครับ ที่จะเริ่มเข้ามาศึกษาหุ้น สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราสวนตลอดเวลานะครับ แต่ว่าคุณฮาวเวิร์ดมาร์คครับเขาจะมีคำพูดคำหนึ่งครับ ที่มันจะมีบทหนึ่งที่เขาพูดถึงคำว่าให้เป็นนักสวนอย่างไตร่ตรอง เราจะต้องรู้ครับว่าสินทรัพย์นี้ถูกตีราคาที่ผิดโดยตลาด หมายความว่าตลาดเนี่ยตีราคาบริษัทนี้ต่ำกว่าพื้นฐานของกิจการที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นสรุปว่าคำว่าสวนอย่างไตร่ตรองนั้นหมายถึงการที่เรามีข้อมูลอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่าจริงๆแล้วธุรกิจไม่ได้เป็นอะไร แต่ราคานั้นลงมาแรงเกินกว่าปัญหาของธุรกิจจริงๆนั่นเอง นะครับ สรุปนะครับคำว่า margin of safety คืออย่างน้อยครับ การที่เราเลือกลงทุนในสินทรัพย์อะไรบางอย่าง เราต้องมีส่วนเผื่อแห่งความปลอดภัย ซึ่ง margin of safety ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องซื้อตอนที่หุ้นมาลงมาแรงๆนะครับ ผมจะเข้าใจว่าคำว่า margin of safety คือความปลอดภัยในมุมมองของเราเอง และคำว่าความปลอดภัยแต่ละคนก็อาจจะกำหนดจุดไว้ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ดังนั้นก่อนจะเข้าลงทุนครับ เราอาจจะถามตัวเองก่อนครับว่าลงทุนในราคานี้ปลอดภัยหรือไม่ หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น อันนี้ก็จะเป็นหลักการข้อที่สองนะครับ ที่เป็นหลักการที่สามารถใช้ร่วมกันได้ ระหว่างอสังหาและหุ้นนั่นเอง ทีนี้หลักการข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สามคือรอให้เป็นครับ ซึ่งคำว่ารอในที่นี้นะครับ คุณกันนะครับจะยกตัวอย่างวิธีการที่เขาลงทุนในอสังหานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับจะมีช่วงที่เขาไปนั่งดูในละแวกนี้ครับ แล้วเขาก็สนใจในละแวกนี้เป็นพิเศษ แต่ว่าเขาก็มีโอกาสได้พูดคุยนะครับกับคนท้องถิ่นแถวนั้นนะครับ แล้วก็มีการทิ้งคอนแทคเอาไว้นะครับ แล้วก็พูดถึงความสนใจในอสังหาในละแวกนี้ แต่คุณกันนั้นไม่ได้ตัดสินใจซื้ออสังหาในเวลานั้นเลยนะครับ เขาเลือกที่จะรอครับ เพราะว่าข้อนี้มันจะสอดคล้องกับข้อที่สองครับ เนื่องจากว่าอสังหาตรงนี้น่าสนใจ แต่ว่าราคาในปัจจุบันนั้น เขาอาจจะยังมองว่ามันยังไม่ได้ปลอดภัยครับ ซึ่งเขารอมาจนถึงช่วงโควิดครับ แล้วก็ปรากฏว่าคนในท้องถิ่นนะครับ ที่เขาได้ให้คอนแทคเอาไว้เนี่ย ก็ได้มีการติดต่อกลับมาหาครับ แล้วก็บอกว่าเอ้ยแถวเนี้ยมีอสังหาจะขายแล้วนะ สนใจที่ราคานี้ไหม แน่นอนครับว่าการที่รอซื้ออสังหาในช่วงวิกฤตเราก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า ถามว่าสิ่งนี้มันเหมือนกับหุ้นอย่างไรครับ สมมุตินะครับผมผมต้องบอกก่อนว่าคำว่าการรอคำว่ารอนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้น ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรหรือว่าการลงทุนจะถือระยะไหนก็แล้วแต่คำว่าการรอจังหวะที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นของผมนะครับเอ่อผมก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะมีพูดถึงบริษัทที่ผมมีนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าบริษัทที่ผมมีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบริษัทที่ผมคุ้นเคยแล้วก็ผมใช้บริการอยู่เป็นประจำแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจนะครับเนื่องจากว่าราคาหุ้นนั้นอยู่ในระดับที่สูงถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจที่ดีนะครับเป็นบริษัทที่ดีคำว่าบริษัทที่ดีของผมหมายถึงบริษัทที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ต้องเติบโตก็ได้แต่ว่าติดที่เงื่อนไขคำว่าราคาครับราคายังไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีผมแค่ checklist ไว้ในใจครับว่าเออบริษัทเนี่ยเราคุ้นเคยนะแต่ว่าราคายังไม่น่าสนใจครับสุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาครับที่ตลาดลงมาแรงบริษัทราคาลงมาแรงมากกว่าช่วงโควิดทั้งที่ปัญหาของธุรกิจมีนะครับแต่ขนาดของปัญหานั้นเล็กกว่าช่วงโควิดทั้งสามข้อนี้สอดคล้องกันนะครับคำว่ารอให้เป็นกับการเลือกลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจจริงๆเท่านั้นผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะมีธุรกิจที่ตัวเองเข้าใจจริงๆผมเชื่อว่าอย่างน้อยหนึ่งที่ครับลองมองสินค้าที่อยู่รอบตัวเราครับสินค้าไหนที่เราซื้อเป็นประจำนะครับอาจจะเป็นกลุ่มของเล่นเป็นอาร์ตทอยหรือจะเป็นหนังสือหรือจะเป็นอุปกรณ์กีฬาต่างๆก็ได้ครับผมเชื่อว่าอย่างน้อยทุกคนจะมีความเชี่ยวชาญเห็นภาพลูกค้าเห็นยอดขายเห็นความนิยมของสินค้านั้นๆเป็นอย่างดีผมเชื่อว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งอย่างครับเสร็จแล้วสมมติถ้าวันนี้ครับเราดูแล้วเฮ้ยราคากิจการเนี่ยมันแพงนะพอเราเข้าไปดูงบปรากฏว่าเป็นบริษัทที่ดีด้วยเหลือแค่ราคาครับสิ่งที่เราทำคือเราอาจจะแค่รอครับ รอในจังหวะราคาที่เหมาะสมซึ่งระหว่างนี้ผมไม่ได้บอกว่ารอแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับเราอาจจะหาเวลาไปทำอย่างอื่นก็ได้แต่ผมจะเข้าใจว่าคำว่าการรอครับมันถือเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่จะช่วยปกป้องเงินลงทุนของเราถ้าเทียบกับการที่เราเจอธุรกิจที่ดีบริษัทที่ดีแล้วแต่ราคายังไม่เหมาะสมแล้วเราเข้าไปลงทุนครับแบบนี้ก็จะเกิดความเสี่ยงต่อเงินลงทุนของเราได้ดังนั้นครับการที่เราใช้กลยุทธ์รอนะครับหรือว่าเข้าใจคำว่าการรออย่างน้อยครับมันอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่เพิ่มผลตอบแทนในทันทีนะครับเพราะเราต้องรอใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างน้อยผมเชื่อว่ามันจะช่วยปกป้องเงินลงทุนของเราหรือว่าช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุนในราคาหลักทรัพย์ที่สูงจนเกินไปได้นั่นเองทีนี้ผมขอสรุปสิ่งที่ผมได้ฟังจากแนวคิดในการลงทุนอสังหาเทียบกับการลงทุนในหุ้นเนี่ยผมเห็นหลักการบางข้อครับที่สามารถใช้ร่วมกันได้แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าหุ้นนั้นเราควรจะมองเป็นการลงทุนระยะยาวเท่านั้นนะครับหรือว่าการลงทุนที่เน้นมูลค่าเท่านั้นผมเชื่อว่ามันจะมีหลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรจะเป็นซื้อขายรายวันนะครับไม่ได้มีสิ่งที่ผิด เพียงแต่ผมเพียงแค่พยายามชี้ให้เห็นครับว่าบางครั้งหลักการแนวคิดในการลงทุนหรือว่าแนวคิดอื่นๆมันสามารถหยิบมาแล้วก็มองเห็นจุดที่สามารถใช้ร่วมกันได้และผมก็จะพูดเสมอครับว่าผมเชื่อว่าการลงทุนที่ดีครับควรจะเป็นการลงทุนที่เราตัดสินใจด้วยตัวของเราเอง นะครับ มันควรจะมาจากสิ่งที่เราคิดประเมินแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองจริงๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่การลงทุนที่เราเลือกลงทุนเนี่ยเราเลือกตามคนอื่น เห็นตามข่าวผลลัพธ์ที่ออกมาเราจะไม่สามารถประเมินผลปรับปรุงแล้วก็พัฒนามันได้ เนื้อหาในวันนี้นะครับ ถ้ามีส่วนไหนที่ผมอาจจะพูดผิดไปนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณการเล่ามานะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ผมเชื่อครับว่าถ้าทุกคนเข้าไปฟังแนวคิดการลงทุนอสังหานะครับ ทุกคนจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามฟังกันมานะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ